ต้องบอกแบบนี้ว่าเก่านอกคันนี้นะคะ เรียกว่าแอร์พอได้ต้องลองเติมน้ำยากันสักนิดนึงนะคะ ระบบไฟก็จะมีการเช็คให้ก่อนออกเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ลองรถกันเลยดีกว่า เราจะมาลองรถกันนิดนึงนะคะ ระบบนะคะ เวลาทดสอบรถนะคะ ก็จะมีการลองเกียร์ด้วยนะคะ ลองพวกคลัตช์แล้วก็ลองพวกเบรกด้วยนะคะ อันนี้คือเดิมๆก่อนนะ ตัวแอร์ค่อนข้างหล่อนะคะ แต่อาสีอาจจะไม่หล่ออย่างที่เห็นเป็นบางโคนนะคะ ที่เป็นสีสนิมนะ แต่ตัวรถพอได้เลย เรียกว่าเดิมๆกันก่อนโชว์กันแบบเดิมๆก่อนนะคะ บอกเลยว่าตู้แอร์เก้าสิบแรงม้าแบบนี้ฟอร์ดคือไม่ใช่อุปสรรคคือแรงดีน้ำหนักได้ งานอ้อยงานไร่งานสวนนี้จัดไปเลยค่ะ หกหกสี่ศูนย์ นะ เกียร์ manual ลองรถเลยค่ะ คุณบอกเลยว่าถ้าเขาสตาร์ทกันเร็วนี่คือวิ่งกันไม่ทันเลยนะคะ อาการตะไกลเลยนะคะ เก้าสิบแรงม้า